น่าจะเป็นแมงวันนะ กัสไม่ชอบแมงวัน ตายแล้วมั้งนะ เออ เอาจนได้นะลูก เออ ลูกกู อะไรลูก ฮะ ให้แม่ดูสิ ว้า <laughs> โอ้ ครั้งแรกนะที่ไอ้กัสมีเห็บ นึกว่าแมงวัน โอ้ เชื่อไหมเนี่ย ครั้งแรกนะที่เห็นเห็บออกัสเนี่ย ตายแล้วลูกกู ถ้าลูกกูไม่เห็นนี่ซวยเลยนะกู เต็มที่นอนเลยล่ะ เขาไม่ชอบเลยล่ะเนี่ย อืม เอาให้ตายเลยเนี่ยไม่ชอบเลยเห็นไหม นี่ครั้งแรกเนี่ยเนี่ยเห็บออกัสเนี่ย ที่จริงอ่ะไม่มีหรอกเพราะว่าเราหายทุกวันแล้วก็วันนี้เผยแม่เผยยังไงวะ อืม นึกว่าทำอะไรที่ไหนอ่ะข้า ตัวของข้าใครอย่าแตะใช่ไหม ตัวของข้าใครอย่าแตะ ตัวของข้าใครอย่าแตะ ไม่มีนะคะ ที่นี่ไม่มีเห็บนะ อย่าบอกนะว่ากัดกินเห็บ ไปแล้วลูกกูกินเห็บ หมด หมดกันเลย ไหน ออกดิ ไปจริงๆด้วย กัดกินเห็บ หากินมึงเอ้ย หมดเลย หนูกินเห็บไปได้ยังไงลูก โอ้ย กูขึ้นใช่ โอ้ย กูจะอ้วก ไปแล้ว ไปจริงๆ ไปแล้วลูกกู กินเห็บไปแล้ว ห้วย ห้วย โอ้ย แม่จะอ้วก